ซอยจุ
เนี่ยเอาบ่เนี่ย
เออตับ
ส่งไปนครเบิ่ง
เออนี่แหละยำแซ่บ
กินลองมึง
หมดเลย ถ่ายยังกิน
บ่เห็นเจ้าของเราเห็นแต่มือ
โอ้
ดังเบิ่งอยู่แบบ
เนี่ย
กล้าแล้วหยาน กินแล้วจ้ะ
นี่ย่าง
จุสิ้น
อะยังวัน
แมงวันหลายได้เร็วเดี๋ยวจังหน่อยแมงวันแห่มากคือเลยโอ้
เขาฟันโอ้โห
ชื่อดอกใช่ปะเด็บปะ
นี่ดิ
ทำนี่เขาเอิ้นดูกันนะ
ลาบได้ป่ะเนี่ย
เขาใบ
ฟักบ่ได้ลาบอะ
เอาคำเขาวางไว้แล้วก็เนี่ยพลาดเลยดูถ่ายรูป
ฟักบ่ลาบอ่ะ
เจ้าแล้ว
บ่จริงเต้
ลาบเป็นตอนหลด
ช่วยห่างๆ
ซอยน้อยๆซอยน้อย
บ่ได้ซื้อบีมานำติ
เดี๋ยว
บีขวดอ่ะ
บ่มี
ซอยเพียมา
บ่ขมยังควร
อันนี้มาเหยียบไหมนี่แม่
โอ้มันคือเป็นเอ็นมันเป็นเอ็นตัวนี้
เนี่ยเสีย
เนี่ยย่างเนาะ
เอ้าก็เป็นซั่นดอกยำย่างมันก็สิโหด
โอ้กระปาดใส่ผม
ขาหลายอ่ะ
โอ้บังมีดก็ได้เข้าเข่า
กินน้ำโอดเดี๋ยว
เนาะ
เบิ่งมันกี่ซอยเหรออย่าบอก
ตัวเมียนเดียวติดตรงนั้น
ถึกกิน ถึก
ซอยผิดหลายเลยนะ
เพราะว่ามันต้องซื้อขวดมาน้ำอืมขวด
ขวดเบียร์
ก็ได้ก็กินได้ตัวอยู่นี่
ยี่สิบบาทนึง
ซอยผิดหลาย
ยำยากจ้ะ
ไปกินแก้วบ่มี
ไปซื้ออะไรเลย
ไปร้านนี่บ่มีไปฮอดร้านเลยวัน
โอ้ไปร้านก็บอกแล้วก็
อืม
ไปร้านที่เดียวได้สองเคียงอยู่เนาะอยู่หั่น
บ่แม่นเขาตั้งใจไปเขา
มันมีเบิดมือแม่
นี่ไป
อยู่ร้านน่ะ
นี่ตลอด
ใส่ลูกใส่ซอสใส่น้ำมันหอยบ่
สองร้อยสี่หรือสองร้อยห้า
แต่
นั่นซอยลาบติโอ
อยู่กับบ้านเนาะ
ซอยก้อย
เนี่ยอยู่น่ะ
อืม
อยู่นี่แพงเนี่ยอยู่เนี่ย
บ้านสามร้อย
สองร้อยแปดสิบบาท
อันนี้
โลละสองร้อยสองร้อยสี่สองร้อยสี่สิบ
สอง เออเนี่ยอยู่ร้านเนี่ย
ที่บ้านลุงมาซื้อมาเลยสามร้อยเลย
อยู่บ้านเขาสามร้อย
สามร้อย
หวานแพง
สามร้อยห้าสิบ
ขนาดไปซื้ออยู่เคียง
สามร้อย
สามร้อยสามร้อยกว่า
กินละสามสิบบาท
ซ้ำบ่นำเอา เอาเนี่ยหมูหำมา ปนขายหมูหำมันสิแดงเนาะ หมูซุ้มหมูเขาผสมพันธุ์เขาโละแล้วนะ
จะบอกว่าเอฟอันเนี้ยขีดละสามสิบบาท
อืมไปซื้อเว้ยว่าสนุก ซอยให้อย่างดีอยู่อัน
เตะบอลมาแน่
อยู่หลักหกสิบน่ะตัดไปสั่ง บัดนี้เฮา ทำท่าเอาไปไปเอาอีหยังอ่ะเพิ่นเอาเอาเพี้ยเอาหยังใช่ไหมไปดึงออกว่านี่แหม่อ๋อ
พานไปซิดเบ็ดกัน
ที่ไหน
ดื้อหายเบ็ดไหม
บ่
สนใจหน่อยดู
แต่ก็ไปตัว
ส่ง
เดี๋ยวบางก็ไป
ตู้ตัวอย่างไปในไลน์จังค่อยส่งนี้มาให้เบิ่ง
คนแรกอะ
กูบ่ไปหรอก
ไม่ใช่เปิดเบิ่งนำ
ไม่ที่อย่างแมงวัน
เกือบเจ้าเลยจริง
สร้างตัวเอาไปเมื่อมันขึ้นเรียกเกิด
เอียงก็กระตัดอยู่ไสล่ะน้ำสร้างตัวโอ้ยจะอยู่ไสเราจะบัดเนี่ย
ไปไหนเอาไปใบหูเสียมาจังหน่อยเด้
หัวเสีย
ใบคิ้วๆเบนๆใบยุ่นนั่น
อันที่เป็นคนน้อย
บ่เป็นคนเนี่ย
บ่เห็นนะ
อืม
เครื่องเดียวนึง
ไปซื้อมันสิมีกินออกมาก่อนแล้วล่ะ
เห็นหาเครื่องเดียวแล้วนี่ทั้งคนวัด
ได้จากบาทแล้ววะนะครับ
จำบ่ได้บ่อันนี้มันต้องซี
เดี๋ยว
ซีไหม
ส่งคำเทียสถานที่ไปนี่มั้ง
มันต้องซีคูณซีอันนี้
ใส่กันได้เลย
บางอันนั้นที่มันอยู่ไต้หวันบักโจซื้อมันน่ะ
แล้วบอกน็อต
ตัด
อยู่ใส่บ่
ท่อโปรตีน
ฮะเห็นน็อต
แต่ละต้น ไม่เห็น
นี่เดี๋ยวเขาน้ำตีหัวนี่มันเข้าไม่คนเห็นหน้า
เอามาเห็น
เอฟเบ็ดด้วยล่ะเอฟเลย
เห็นไหมเห็นแต่โป่ง
ไม่เห็นป้ายทะเบียนย่อๆหาแปดหาแปดที่ขี่รถต่ำนี่ด้วย
มีแต่เอิ้นเอามีแต่หาเอิ้น
เบื้องหน้ามันออกมามันสิมาถ้าเห็นมันยางเข้ามาเห็นเดมันมาใส่มันตั้มเอ้านึกว่ามึงจะมาดึงคอเสื้อกู
มันแม่นอาจารย์น็อต
ยังอ่ะ
บักน็อตอ้วนไหมที่ฟูเก่าไหม
บ่บ่แม่นบ่แม่นน็อตกาบรถ
มันแม่นน็อตกลับรถ
น็อตกาบรถ
เห็นเดมันมาก็เห็นอยู่ไกลก็สิควักมือกระซ้างเห็นอย่างกระซ้างครับตัวเดมือก็ใส่ตอนแล้วเอ้ามาดึงคอเสื้อ
โอ้
ใส่ก่อนเลย
แหงหน่อย
หมดเลย
มันบอกอาจารย์น็อต
ว่านั้นฮอดปีใหม่เนี่ยปีใหม่กัน
ยัง
ไม่พลาด
ล่มเป็นตัวได้บ่
เฮ้ยวางมึงอ่ะ
บ่ให้ตอบบ่พังตอบโอ้ยบ่เชื่อ
ไก่ไก่
ความสามัคคีคือพลัง
กับหนู
ไก่กับ
ไก่กับหนู
ไก่กับหมู
แต่ว่าไอโอน่ะอธิบายได้กระจ่างแจ้งพร้อม
เอาน้ำ
ลายไม้ลาย
ต้มนะ
มือใส่กัน
นะ
ผมนี่
เพี้ยน่ะต้ม
ผมนี่ตอบ
ตอบในใจตอบในใจ
ผมตอบหน่อยๆแบบมีความหมายเด้
ยังบอกว่าหมู
เดี๋ยวนี้มันมีเอ้าเดี๋ยวนี้มันก็มีมี
จะหมูมาหัน
มีบีขวดด้วยกันเด้
ยิงเอาคนว่าไงโอ้
น้ำลามนั่นยังก็ได้ซุมนี้มันบ่สลัดซื้อมา
ว่ามีคำถามเรื่องนี้
ไล่หมูกับพ่อปอก
บ่เห็นมันสามัคคี
หมูห้องลูกมันแม่มันเรียนผมไป
หมูป่า
หมูป่านี่เหรอ
ลงข้างล่าง
ย่างไปเองเนี่ยมันแล่นมานี่แม่โอ้
ลงไปแล้วต้นของกูแล้วก็
เล่นตัดหน้าเนาะ
บัดนี้เห็นหมอบอยู่ข้างทางไปยิงดอกแคบรถบอกให้ปืนลูกกดบ่ให้ ไปยิงเห็นแพงเห็นแพงหมวกก็จ่ออยู่อยู่สมีสมองดังไฟนี่แหละ
เอาไปมา
ต้องบอกว่าโจ้เดี๋ยวของทอนไว้ในกระบอกดอก
อันโอ้
ใหญ่ด้วยไหม
เบสเอาผิดบ่ได้ใส่ตัว
กระเทียนะ
ตัวโตนางมาหน้าสอง
พอพาปั่น
สองสามโต๊ะกับมือส่วนมาหลดมาวางเหมือนกัน เอามือส่วนมาแม่มึงเอามีความสามารถบ่เอามาได้สามที่อันน่ะ ฮะ พ่อกับจุลก็แม่แม่
จะย่าง อันนั้นจะย่าง อันนั้นกลุ่มก่อสร้าง
อันนี้สู้เจ้ากินเป็นวันเนี่ย
ก่อนปีใหม่
ปีใหม่เจ้าไปบ้านดีกว่า
อีกสองปีเลี้ยงไว้ช่วยกินหมูป่า
ไปบ้านดิ
ฮะ
ไปบ้านมันปีใหม่
เอ้า แต่ว่าทำแปลกๆเนาะ
ไปปีเก่ามั้ง
ขาหมูเลย เนี่ยปียิงเรา ยิงตลอด
พอดีส่งงาน เอฟลงเอฟเลสพอดี เฮ็ดงานตู้เด้อบัดนี้บ่ได้เฮ็ดหน้าใส่ใส่ฝีตีนได้จักหน่อยเด้อ ได้ให้ได้เป็นสร้างได้เก่ง
ปีตีนแล้วว่าบัดเนี่ย
อันนี้แยกออกมาให้เพิ่นนี่แม่วางวางอันนี้
เพราะว่าเบิ่งไปเบิ่งตัวอย่างเบิ่งตู้ตัวอย่าง
กินกันได้นั่น
เห็นตู้ตัวอย่างไป
ตัวน้อย
บ่แม่นเฮ็ดตัวอย่างไปแล้วงามๆนั่นติ เฮ็ดของแท้ไปเขาอันนั้นหมดนี่เด้อ
เก่งได้มาไม่ก็เอามาได้บอกแล้ว
ก็บอกว่าส่วนเนาะก็บอกส่วนเนาะก็ซื้อมาเนาะ
เออ ง่ายมาพูดอะไร
เกมก็ยำนั่น
บ่เอาง่ายมาจ้ะ
มันมีแอบทั้งพี่อยู่นี่
กินข้าวง่ายอยู่นี่เนี่ยข้าวง่ายบ่แม่นข้าวง่าย
ข้าวเที่ยง
ศีลง่าย
เราขาวพาได้เนาะ
เออเปียกๆก็ดีกัน
แม่ เอาเงินมาแม่
บ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วมันกินหรอกเรา
บ่เข้ามา
บ่ได้เฮ็ดงานแล้วบ่ต้อง
ต้องมานั่ง
บ่กล้าบ่มา
เบิดแล้วบอกว่านั่น
กำลังไล่ขาบอนมา เมื่อวันที่ยี่สิบสาม
เขาว่าได้ไปเนาะ
มาวางสนุกบ่ นี่เอฟ
อันไหน อ้าว นี่กับใบหูเสือบัด
โต๊ะหักลงนั่น
นี่แหละก้อยแซ่บนุ่มกันเนี่ย
กันกินเหล้า
เสียจุ
กันกินเหล้าเมานี่โต๊ะผ้าหักนี่ว่าโต๊ะโต๊ะด้วยนะ
เอาขาโต๊ะมาทำกันตีแล้วนะ
บ่
เอา ตีข้างนอก
นั่งถึงถึงสูงถึงถึงต่ำอ่ะ
นั่งในคือเราบ่
เอ้ยนึงมันต่ำนึงมันสูงกินนะ
ผู้ใด
ขาตัว ตัวนี้มันขาด
ยังน้ำผุนละบ่ได้เฮียอยู่ข้างทุน ถุงละสิบบาทนึงหั่นน่ะ
ไม่จังนั้นดอก
พกนาเลยง่อยตัวตัวง่อยแหละปื้อๆทั้งดอก
มันเป็น วัยรุ่น เอาเลยมาเลย
ตัวมันก็ดี
เฮ็ดเขาเฮ็ดแบนๆนั่นเนาะ
โอ้
อันนี้เฮ็ดบักหนา
เออเขาจะกิน
ในเบิดล่ะเฮ็ดสูตรใด
เนี่ยพ่อไปกินจะโยนเนี่ยเจ้าตัวมา
ที่เอาเรียกนี่แหละเรียกตัวบ่ได้เอาใส่เรียก
เนี่ยพ่อไหม
เนี่ย ถิ่มเลย เอาออกเลย
ไม่หูเสือ
เงินดีแท้วะ เงินดีใบนะ
แม่ผู้ใดซอยนี่ ของแท้นี่ จุ่ม จุ่มจุ่มจุ่ม
เลียนแบบปกติ
โอ้ย
ปรุงมันคือกันเลย
จะไหล
นี่ไงเบีย
เอาไม่ใช่โอ้ยกูนั่งอยู่ไก่กูมัว
ใครยังตก
ให้มาคุณน่ะเอิ้นมันมากิน
เก็บเนี่ยเลยเว้ย
อันไฟบอกเอายังไงใจมันบ่เป็นฟืนได้น่ะน่ะ
กินหัวมันละ เสียโลกพักผ่อน ต้องมึงไงไหม
หมอกตับเด้อหมอกตับ
เท่าไหร่ครับวะ
ตามเรียกตอนสุดท้ายเอา
พูดไหม
โอ้ตะข่วยไงนะ
มันหลายสิ
ไม่มา
ซอยเดี๋ยวซอยเดี๋ยวได้โอ้นี่คือบ้าน
ต้นนี้ มากินดิบได้อยู่ที่มาเลย มาบ่กินดิบคนกินดิบ
ไปแล้วลูก ไปแล้วไปรับ
จับยากแค่ไหน
ฟืนใจ
เอาพี่เชียดเอาไหน
ไปเลย
ใส่เนื้อย่างไม่ใส่
จางนี้
เหี่ยมันใส่
ฟืนยังไงว่าฟืนยังไงมันสิเป็นน้ำยังไง
หมาบ่กินดิบได้สิ
บอล
เอา
ที่ตัวเดียวหมาหน่อยเดียว
บอลทานอยู่ไหน เนี่ย
ยังไม่ได้กินบะหมี่
เดี๋ยวชมไหม กินเที่ยวทำวันนี้
ราคาบ่
จะได้เงินทอนหรอวะ
เป็นเมนูกิน